สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาชมสวนบอนสีกันช่วงสายๆนะคะ วันนี้ถ่ายตั้งแต่ช่วงสายเลยนะคะ คลิปน่าจะได้ลงช่วงเย็นๆนะคะ พบกับพี่ๆช่วงเย็นๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับสวนสานิตบอนสีก็อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ มีปลายทางนะคะ โอนก็ได้ปลายทางก็ได้นะคะ ค่าส่งเหมา 30 บาทค่ะ เบอร์โทรของหนูนะคะ 0642824363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้แล้วก็เพิ่มเพื่อนในไลน์ได้นะคะ หรือว่าใครมี Facebook ไปติดตาม Facebook พ่อหนูก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนกันก่อนได้ ชื่อสวนสานิตบอนสีพิจิตรนะคะ เป็นรูปเหมือนเป็นดารานพรัตน์นะคะ โปรไฟล์ของพ่อเขานะคะ นี่ค่ะมนเทียนทองนะคะ อันนี้ยังไม่เขาเรียกอะไรยังล่างไม่เต็มนะคะ ถ้าเต็มจะกัดใบสวยกว่านี้อีกนะคะ สีจะยังได้อีกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นใบไผ่นะคะโทนออกแดงๆนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะตัวนี้ มีหงดรุณนะคะ ตกพุ่มดีเลยนะคะสำหรับหงดรุณ นี่ค่ะบรรยากาศภายในสวนนะคะ ช่วงสายๆนะคะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ นี่อันนี้ขุนขจรเดชนะคะขุนขจรเดชอันนี้ผ่าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานมีมาแบ่งนะคะขุนขจรเดช นี่อันนี้ก็เป็นรัศมีเงินนะคะ ป้ายเขียว นี่ค่ะไปเดินชมพร้อม ๆ กันเลยนะคะอันนี้หัวใจมังกรนะคะ สีแดงๆนี่ แล้วก็ใกล้ๆกันนี่จะเป็นม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการ ใบจะมีน้ำหยดนิดนึงนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ ม่วงมหาการ อันนี้ก็เป็นบรรดาพญาหงส์นะคะ มีหูใต้ใบทั้งหมดเลยนะคะ พวกนี้เวลาโตขึ้นถึงจะมีหูนะคะพญาหงส์ไม่เหมือนเจ้าเงาะที่จะมีมาตั้งแต่เด็กนะคะ อันนี้นายทองเหม็นนะคะ เป็นกอเลย เป็นไม้นอกตู้ด้วยนะคะ มีหลายต้นอยู่ค่ะในกระถาง ใครสนใจนะคะกอนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 270 บาทนะคะมีพระรามมาด้วยค่ะ ขอ 270 นะคะกอนี้นายทองเหม็นค่ะ อันนี้จะเป็นสุพรรณหงส์นะคะ สุพรรณหงส์อันนี้หนูใส่ไป2ต้นในกระถางนะคะ เป็นไม้ใบยาวนี่ค่ะ สุพรรณหงส์กระถางนี้นะคะ แบบแพ็คคู่ขออยู่ที่ 250 บาทนะคะ สุพรรณหงส์ อันนี้จะเป็นม้าเฉียวนะคะ ม้าเฉียว ตอนนี้มีแบ่งหนึ่งกระถางนะคะ เป็นกอมาเลยนะคะ ตัวนี้สวยมาก ม้าเฉียวเขาจะเป็นไม้ใบพิ้วๆนะคะ กัดลายแดงๆ อันนี้กอนี้น่าจะมีมากกว่า2ต้นเนี่ยค่ะ นี่ มีหน่อกำลังแทงด้วยนะคะสำหรับม้าเฉียวกอนี้นะคะ ใครสนใจหนูขออยู่ที่ 270 บาทนะคะ มีหัวแล้วได้ไปคุ้มเลยนะคะ หน่อก็เยอะค่ะตัวนี้ม้าเฉียวค่ะ อันนี้เทพนรสิงห์นะคะ อยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ ขออยู่ที่ 200 บาทนะคะ เทพนรสิงห์ค่ะ กระถางนี้สวยมากกัดสีเกือบเต็มแล้วนะคะ ไม้เมล็ดนะคะ สีออกแดงเลยนะคะนี่ใครสนใจนี้มีหลายต้นอยู่นะคะ ในกระถางน่าจะลงหัวแล้วด้วย ใครสนใจแดงอันนี้นะคะ ขออยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาท เป็นฝักเดียวกับที่หนูเคยให้ดูต้นพี่เขานะคะ ตัวเนี้ยแดงมากเลย นี่ค่ะ ไม้เฉียวนะคะ เวลาโตจะลวดลายประมาณนี้ค่ะ สวยมากนะคะ เขาจะเป็นใบยาวแล้วก็ใบพิ้วๆลายแดงมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ ชมพูพานคลองเมือง ใบกว้างๆนะคะ ใบกว้างๆ อันนี้มีแบบไม้หัวแบ่ง100 บาทนะคะ เป็นตัวโบราณนะคะสำหรับชมพูพานคลองเมืองนะคะ หน้านี้นะคะ ถ้าเป็นชมพูพานเฉยๆใบจะยาวนะคะ นี่นพเก้านะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ พายจันทร์นพเก้านะคะ จบพระนครนี่ค่ะ เยอะมากนะคะโอ้อันนี้ใบเบลอเลย สีจะออกม่วงดำนะคะ ตัวนี้ นี่จบพระนครกระถางใหญ่ก็มีแบ่งนะคะ นี่มีลูกติดด้วยนะคะ ใบเบ้อเร่อเลย พระยาพันวังนะคะพญาพันวัง เป็นไม้เก่านะคะพญาพันวัง ค่ะ ยิ่งเป็นกอยิ่งสวยนะคะพญาพันวัง ตอนนี้ก็มีแบบหัวแบ่งด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็น มหาพลนะคะ มหาพล ชื่อมหาพลเฉยๆนะคะ จะไม่ใช่เท้ามหาพลตัวเนี้ยค่ะ ถ้าเท้ามหาพลจะป้ายนะคะ ป้ายแดง นี้เพชรมณฑลนะคะ เพชรมณฑลตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะสำหรับต้นลูกกระถาง 4 นิ้วนะคะ เดี๋ยวยังไงหนูเอาให้ชมอีกทีนึงนะคะ ที่หนูพาไปชมเมื่อวานนี้นะคะสำหรับเพชรมณฑลนะคะ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิค่ะ ด่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะด่างบ้างด่างน้อยแล้วแต่ใบนะคะ แต่ถ้าอันไหนเป็นมันจะมีตัวเก่าค่ะ ที่จะไม่ด่างเลยก็มีนะคะ เจ้าจักรพรรดิค่ะ อันนี้จะเป็นเสวตโลหิตนะคะ ไม้เก่าค่ะ ตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะคะสำหรับเสวตโลหิต จะออกโทนออกชมพูนะคะ หัวใบจะมีความเปิดนิดหน่อยนะคะโอ้เพิ่งเห็นใบนี้ค่ะ นี่นะคะ ใบใหญ่มากนะคะ เบ้อเร่อเลยนะคะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาเทียบนะคะ เทียบกับมือหนูนะคะ ใหญ่เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นกัญญาวัชระนะคะ กัญญาวัชระ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ของหนูนะคะ สีสวยมาก เขาจะเป็นม่วงอมชมพูนะคะ ไม้ตัวนี้ อันนี้หยาดฝนนะคะหยาดฝนเนี่ยค่ะ ที่หนูบอกใบยาวได้เป็นศอก นี่ใบยาวเฟื้อยเลยนะคะ เวลาเต็มฟอร์มหยาดฝนนะคะ ด้านในก็ที่หนูเคยพามาชมจะเป็นสาวโพธารามกัดขาวนะคะนี่ตอนเด็กๆจะออกสีเขียวเลยนี่ค่ะโตกัดแบบเต็มที่เลยนะคะ จะขาวได้ทั้งใบนะคะ มีตรงเส้นใบค่ะ จะมีเขียวตัดนะคะแบบนี้นะคะอันนี้ยังกลางไม่เต็มที่เลย แล้วก็ด้านในจะเป็นนาลีบูรพานะคะกับอันนี้ข้างๆกันเป็นลูกไม้อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นพราวนะคะพราวกับด้านในสุดจะเป็นไก่นะคะนี่ใบจะกลมนะคะไก่ตัวนี้แล้วก็เป็นไม้ใบใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มาก นี่อันนี้นางวิชุดานะคะนางวิชุดา นี่ค่ะ พวกนี้เวลาที่โตขึ้นนะคะทำพุ่มจะสวยมากเลย นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนที่หล่อน้ำนะคะจะไม่ได้อยู่ในรางแต่หล่อน้ำใส่กะละมังทุกอันเลยนะคะ นี่ค่ะหล่อน้ำตลอดค่ะหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะก็อย่างที่พี่ๆเห็นในคลิปนะคะมันจะไม่ยุบนะคะถ้าเราหล่อน้ำแล้วก็คอยรดน้ำให้เขานะคะถ้าหน้าร้อนเนี่ยเราก็เพิ่มสแลนนะคะ อันนี้พญาพานทองนะคะพญาพานทองอันนี้ก็มีแบ่งเหมือนกันนะคะพญาพานทองส่วนไก่วันเสาร์นะคะวันนี้พามาดูชัดๆจะออกโทนม่วงเลยนะคะม่วงชมพู อันนี้นะคะต้องรอจำนวนนะคะถ้าใคร อยากได้นะคะตัวนี้กำลังทำอยู่นะคะแต่ว่าหัวมันเล็กค่ะอันเนี้ยก็จะผ่าได้น้อยนะคะแล้วก็ไอ้รุ่นก่อนมันไม่งอกเลยนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะไก่วันเสาร์อันนี้ก็หลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะสองฝั่งโขงนะคะตอนนี้ยังมีแบ่งนะคะสองฝั่งโขงใบใหญ่ๆนะคะ นี่หมอนะคะ ก็อันนี้โอ้โห ใบเบ้อเร่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เราจะเรียง4นะคะตอนแรก3เพิ่มมาอีกแล้วค่ะเพราะว่าไม้มัน กอใหญ่นะคะเราก็เลยอัดไปอีก1แถวนะคะ นี่ หัวใจมังกรอันนี้จะมีแบ่งนะคะต้นลูกจะอยู่ที่60 บาทนะคะใบแข็งใบทนค่ะกัดออกแดงๆเงาๆนะคะ นี่หัวใจมังกรเนี่ยค่ะใครอยากปลูกแบบที่ ไม่ทำรางก็ใส่กระมังแบบนี้ก็สะดวกนะคะเพราะว่าถ้าทำรางเนี่ยมันต้องปรับพื้นให้มันเสมอกันนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้อินทรรังสรรค์นะคะ เมื่อกี้น่าจะลืมพาชมนะคะเดินเลยไปต้นนี้นี่อินทรรังสรรค์สวยมากเป็นไม้เก่านะคะเขาจะออกหน้าใบเงาๆนะคะแล้วก็มีเม็ดนะคะ นี่อันนี้มนชาละวันนะคะมนชาละวัน อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดมีหูใต้ใบนะคะเดี๋ยวดูก่อนอ๋อใช่แล้วค่ะ นี่มีหูใต้ใบนะคะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะยังไม่เคยผ่าเหมือนกันต้นนี้นะคะสีจะออกพื้นเขียวเปิดมานะคะแล้วก็จะมีเม็ดขาวๆนะคะบนพื้นใบจะเป็นอีกโทนหนึ่งที่สีสันแปลกตานะคะเพราะส่วนใหญ่ที่เราเห็นบ่อยๆมันจะเป็นออกแดงๆนะคะ นู่นด้านในก็จะเป็นทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์อันนี้หนูปลูกรวมไว้กับพรหมฤาษีนะคะทศกัณฐ์ก็คือใบนี้ค่ะที่กัดลายนะคะ สวยมากอันนี้ก็ลูกไม้ค่ะอู้ ใบใหญ่แข่งกับใบที่เข้มๆเมื่อกี้เลยนะคะนี่ เบลอเลย ลูกไม้อันนี้ยังไม่ได้ผ่านะคะตอนนี้เขากำลังเพลินใบหัวเขาจะเล็กนะคะถ้าเพลินใบถ้าสมมุติว่าใบเริ่มน้อยลงนะคะก็จะมีหัวใหญ่ขึ้นนะคะบางทีก็ต้องรอเวลานิดนึงค่ะบางทีมันยังผ่าไม่ได้นะคะบางทีถ้าหัวอ่อนเกินไปมันก็ผ่าแล้วก็เน่าหมดนะคะ อันนี้กุมภกันรับหอกนะคะกุมภกันรับหอก นี่ค่ะ วิจิตรจินดานะคะวิจิตรจินดาไม้ป้ายนะคะตัวนี้แล้วก็เป็นไม้กระดูกด้วยนะคะเส้นใบจะออกเข้มๆวิจิตรจินดาตอนนี้มีแบ่งนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมต้นลูกอีกทีนึงนะคะน่าจะเป็นไม้ที่มีหัวแล้วด้วยนะคะลูกของเขานะคะ โอ้อันนี้ก็ใบใหญ่ค่ะนี่นะคะ นี่ มองในกล้องอาจจะไม่ใหญ่นะคะแต่ว่านี่ค่ะพอเทียบกับมือเทียบกับขนาดใบอื่นๆนะคะใหญ่มาก นี่อันนี้ก็จะเป็นบดินเดชานะคะสีส้มๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลูกไม้นะคะสีเข้มมาเลย ซับเศรษฐีนะคะซับเศรษฐีอันนี้ยังกัดไม่เต็มนะคะจะกัดได้อีกนะคะซับเศรษฐีจะกัดแดงๆเลย อันนี้อสงไขยนะคะอสงไขยอันนี้ฉัตรทินกรนะคะใบกลมอันนี้ราคา100 บาทนะคะฉัตรทินกรค่ะสวยมากนะคะเริ่มเปิดด่างมาแล้วค่ะ พรหมฤาษีนะคะอันนี้ให้ไป60 บาทนะคะป้ายมาแล้วเทพสายลุงนะคะเทพสายลุงอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะแข้งด่างแล้วก็เริ่มขึ้นใบมาแล้วด้วยนะคะเทพสายลุงสุขีบจัดทับนะคะสุขีบจัดทับให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเอาไป60 บาทนะคะสุขีบจัดทับค่ะอันนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์จะเป็นไม้กระดูกนะคะก็ใครสนใจบันดาลทรัพย์หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะไซส์นี้ฟอร์ม4 นิ้วนะคะบันดาลทรัพย์เดี๋ยวจะมีเรียกทรัพย์มาด้วยนะคะเดี๋ยวเอาให้ชมค่ะอันนี้นะคะเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์จะเป็นใบกลมเป็นไม้กระดูกเหมือนกันค่ะกระดูกดำๆนะคะก็ให้ไปอยู่ที่เรียกทรัพย์ขอ80 บาทนะคะสวยมาก นี่ค่ะใบกลมม่องมาเลยอันนี้จะเป็นมังกรทองนะคะมังกรทองอันนี้จะมีแข้งนะคะใครสนใจมังกรทองต้นนี้นะคะมีมาแบ่ง1ต้นค่ะขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะมังกรทองอันนี้จะเป็นเพชรมณฑลนะคะเพชรมณฑลนี่ฟอร์มนี้นะคะเริ่มกัดเม็ดมาแล้วขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะเพชรมณฑลค่ะนี่ค่ะอันนี้มีซับนะคะมีซับวันนี้มีมาหลายแบบเลยนะคะที่ลงท้ายด้วยซับเขามีเยอะมากนะคะสำหรับไม้ตระกูลนี้มีซับให้ไปราคาต้นละ100 บาทเดี๋ยวหนูพาไปชมต้นแม่นะคะอยู่ข้างๆพอดีเลยนี่ค่ะต้นแม่ของมีซับนะคะเขาจะเป็นไม้กระดูกนะคะ นี่ที่พูดมามีทรัพย์เรียกทรัพย์บันดาลทรัพย์นะคะเขาจะเป็นไม้กระดูกทั้งหมดเลยนะคะ นี่ดารารายนะคะไซส์นี้ให้ไป80 บาทนะคะจะเป็นต้นลูก4 นิ้วนะคะนี่ตอนนี้ใบไผ่นะคะมาอัปเดตสีใบไผ่ที่เป็นชุดใหม่นะคะสีจะมีเข้มนะคะเหลือบแบบนี้นะคะ1แบบแล้วก็มีแบบนี้นะคะเป็นฟอร์มพุ่มเตี้ยๆสีเหลือบแดงแบบนี้นะคะเดี๋ยวหนูให้เป็นหมายเลขละกันอันนี้ไผ่หมายเลข1นะคะสีออกเหลือบแดงแบบนี้เอาไปต้นละเอาไป90 บาทนะคะต้นนี้90 บาทนี่ค่ะ นี่แล้วก็แบบสีเข้มนี่นะคะสีเข้มขอต้นละ80 บาทนะคะเป็นสีออกเนี่ยค่ะมันจะไม่ได้เข้มซะทีเดียวจะมีเปอะเขียวแล้วก็เปอะแดงเข้ามาด้วยนะคะสวยมากนี่ค่ะกำลัง แข่งกันโตอยู่นะคะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะสำหรับไผ่ตัวนี้อัมพรนะคะอัมพรใครสนใจนะคะมีแบ่งอยู่ค่ะอัมพรแบบว่าเอาไปทำกอกันสวยมากเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับอัมพรอันนี้จะเป็นนิลเสนนะคะนิลเสนทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะใครสนใจนะคะขออยู่ที่ต้นละ40 บาทนะคะไซส์4 นิ้วนะคะนิลเสน แล้วก็อันนี้มังกรทองเนี่ยค่ะอย่างที่หนูพาชมแม่ไปนะคะลูกเขาก็กัดตามแม่มาแล้วนี่ใครสนใจอยู่ที่ต้นละ60 บาทเท่านั้นนะคะตัวนี้อันนี้สองฝั่งโขงนะคะต้นละ90 บาทนะคะสองฝั่งโขงเม็ดขึ้นอะไรขึ้นหมดแล้ว เจอฤาษีโคบุตรมา1ต้นนี่เป็นฟอร์ม4 นิ้วนะคะต้นนี้ขอราคา50 บาทนะคะมีแบ่งต้นเดียวค่ะวันนี้ม่วงมหาการนะคะให้ไปต้นละ90 บาทนะคะหน้าสวยมาเลยนะคะม่วงมหาการอันนี้คือแบบว่ามีเม็ดขึ้นแล้วเรียบร้อยค่ะ ฟอร์มอันนี้จะอยู่4 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นเทพธิดานะคะไม้กัดชมพูค่ะตัวนี้ให้ไปราคาต้นละ80 บาทนะคะเทพธิดาค่ะ เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะนี่ค่ะหอกสตะโลหะนะคะตอนเด็กจะเป็นสีประมาณนี้นะคะไม้กาบใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะหอกสัตตะโลหะค่ะอันนี้เป็นวิษณุกรรมนฤมานแต่ว่าแผงนะคะเผื่อใครสนใจใบแข็งดีนะคะต้นนี้ขอราคา50 บาทนะคะ นี่เส้นใบเขาก็จะชัดเจนเลยศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ80 บาทนะคะเขาจะเป็นหน้าแดงๆแบบนี้เลยนะคะศิลาเพชรค่ะต้นละ80ค่ะอันนี้จะเป็นจังหวัดนครปฐมนะคะให้ไปต้นละ40 บาทนะคะจังหวัดนครปฐมเขาจะเป็นใบไทยสีชมพูนะคะ นี่ค่ะฟอร์ม4 นิ้วค่ะ เลิศมงคลนะคะเลิศมงคลจะเป็นไม้โทนแดงนะคะโทนแดงใบพุ่มๆค่ะซื้อดีมากนะคะใครสนใจเลิศมงคลให้ไปต้นละ80 บาทนะคะต้นละ80มีจำนวนอยู่นะคะตัวนี้ อันนี้เป็นไผ่นะคะกัดเม็ดนะคะเริ่มกัดเม็ดแล้วก็ใบยาวมากนี่ไผ่ตัวนี้นะคะใครรับขออยู่ที่ต้นละ90 บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ สวยมากนี่ค่ะ อันนี้ภูพิงนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะ เป็นไม้เก่าไม้ป้ายนะคะ ภูพิง ฟอร์มนี้คือคุ้มมาก 50 บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบป้ายสวยๆมาเลยนะคะ นี่เป็นโทนหวานค่ะม้าแก้วนะคะม้าแก้วหน้านี้นะคะ ออกเปิดๆมาด้วย ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะม้าแก้วค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้กระดูกนะคะโตไปใบเขาจะออกสีประมาณนี้เลย แต่ว่าเส้นใบจะเข้มชัดขึ้นนะคะ กระดูกเข้มๆดำๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ลูกไม้ตัวนี้ให้ไป150 บาทนะคะ150 บาท พื้นชมพูกระดูกดำนะคะ ตัวนี้ สีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์นี้เริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะ ใบจะเป็นเหมือนทรงใบโพเลยอยู่ตับพุทธประวัติค่ะ สีมหาโพธิ์ให้ไปต้นละ เอาไปต้นละ60 บาทนะคะ สีมหาโพธิ์สวยมาก ยักษ์ตีประกันนะคะ ลวดลายเริ่มขึ้นเม็ดขึ้นจุดมาบ้างแล้วนะคะ ยักษ์ตีประกันใครสนใจนะคะ ยักษ์ตัวนี้ก็เป็นอีกยักษ์หนึ่งนะคะ ที่หายากเลยใครสนใจหนูแบ่งให้อยู่นะคะ อยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทค่ะ ยักษ์ตีประกัน หวานใจนะคะ หวานใจจะเป็นไม้โทนออกหวานหวานชมพูชมพูแล้วก็มีเม็ดมาบนพื้นใบนะคะ เม็ดก็จะมี2สีหลักๆ ก็คือแดงกับขาวนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่ใบใหญ่นะคะ เป็นไม้ใบใหญ่เลยตัวนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ หวานใจจะอยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะ90 บาทนี่ค่ะ จังหวัดอ่างทองนะคะ จังหวัดอ่างทองเป็นบอนใบกลมนะคะ ข้างในกัดออกส้มๆค่ะตัวนี้ ใครสนใจจังหวัดอ่างทองนะคะ ให้ไปอยู่ที่50 บาทนะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะเขื่อนป่าสักนะคะเขื่อนป่าสัก นี่แดงเงามาเลยนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะสำหรับเขื่อนป่าสักค่ะ นี่เป็นชินบัญชรโบราณนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากค่ะ ชินบัญชรโบราณหนูให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะนี่ค่ะอันนี้ซูมาอี้นะคะ สวยมากเป็นบอนใบยาวกัดแดงนะคะ ใครสนใจซูมาอี้จะมีแบ่งนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะซูมาอี้ค่ะ